สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขัน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด รถแข่งเหล็ก เอาแข่งรถเหล็ก Hot Wheels World Racing เอา Racing World 2021 เอาละครับ คันนี้เป็นสนามที่1ครับ กลุ่มที่ 2 แล้วมีรถแข่งดังนี้ครับ คันแรกครับเป็น Ford Ranchero ครับปี 72 คันที่ 2 ครับเป็น Dodge D100 ปี 87 คันที่ 3 ครับเป็น Dodge Charger 500 ปี 69 ฮะ คันที่ 4 ครับ เป็น Ford เอาไม่ใช่ครับ เป็น Camaro SS ครับ ปี 2010 ฮะ ต่อไปครับเป็น Lotus Esprit S1 ครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ สปอร์ตคลาสสิก ไปครับเป็น Tesla Model X ครับ Tesla ต่อไปครับเป็น Ford Mustang ครับ ปี 2707 ฮะ ปี 07 เป็นรถ เท่รถเท่ ตามมา เอ้า เริ่มแล้วครับ รอบแรกครับรอบแรกเริ่มเร็วเหลือเกินนะฮะ แบ่งเป็น ตอนนี้แบ่งเป็น 2 กลุ่ม เอ้าหลุด Mustang หลุดไปครับเทสลาโอ้ Camaro Lotus หลุดไป 4 คันนะฮะดูครับ เป็นอันดับ 7 ครับ เป็น Mustang อันดับ 6 เป็น เทสลาอันดับ 5 เป็น SP S1 ครับ Lotus นะครับ เป็นอันดับ 4 ครับ เป็น Camaro SA ครับ ดูครับ ดูภาพช้าฮะไปเป็น Mustang ที่หลุดไปกับเทสลาพาหลุด แล้วก็ Camaro พา Lotus SP S1 หลุดไปครับหลุดไป 4 คันนะ ดูว่าตกไปตามอันดับว่า 7 6 อันดับ 5 ก็เป็น Lotus SP S1 ครับอันดับ 6 ก็ Camaro อันดับ 4 ก็ Camaro หลุดไปหมดแล้วครับเหลือกัน 3 คันครับ เป็น Dodge 2 คันนะ แล้วก็ Ford Ranchero ครับ เอ้า Dodge Charger 500 ครับ หลุดไปทางขวามือจะหลุดไหมนั่นครับ ติดขอบนิดนึงฮะติดขอบของลู่วิ่งนะฮะ หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหมไม่หลุดไม่หลุดหลุดหลุดไม่หลุดหลุดไม่หลุดหลุดครับจะหลุดไหมนะหลุดไหม เอาเหมือน speed เร็วครับเหมือนยังยื้ออยู่ฮะ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังไม่หลุดฮะอ้าวผ่อนลงมาครับเป็น3 กิโลก็ยังไม่หลุด4 กิโลเมตรก็เริ่มไถไปไหน เพิ่มเป็น5 กิโลเมตรก็ไม่หลุดครับ ยื้ออยู่นั่นครับไม่หลุด Dodge Charger 500ครับโหยื้อได้ฮะ ไม่ยอมหลุดครับโหน่าจะอยู่ยาวนะน่าจะผ่านไป3 นาทีครับทั้ง3คันยังอยู่รอดอยู่ฮะ ถ้าผ่านไป5 นาที3คันยังอยู่ก็เป็นที่1ร่วมไปเลยฮะ โอ้โหครับตอนนี้เหมือนเอาอยู่แล้วฮะ เป็น Dodge D100 Dodge Charger 500 แล้วก็ Ford Ranchero ครับ3คันฮะ อยู่เป็นรถคลาสสิก2คันนะฮะ แล้วก็จบไปครับ จบไปครับเป็นที่1ร่วมครับ3คันครับเป็น นี่ครับขึ้นแล้วครับ scoreboard เป็น Dodge Charger 500 Dodge D100 แล้วก็ Ford Ranchero ครับ25 คะแนนเต็มไปครับที่1ร่วมนี่ตามหน้าสกอร์ครับอันดับ 7 ครับเป็น Ford Mustang ครับ9คะแนนอันดับ 6 ครับเป็น Tesla Model S 10 คะแนนอันดับ 5 ครับ Lotus Esprit S1 11 คะแนนอันดับ 4 ครับ Camaro SS 13 คะแนนอันดับ 1 ร่วมครับมี Dodge Charger 500 ครับ25 คะแนนอันดับ 1 อีกอันหนึ่งครับเป็น Dodge D100 25 คะแนนและก็ Ford Ranchero 25 คะแนนครับอันดับ 1 ร่วมกันนะ สบายปื๋อเลยครับ คะแนนนำโดนนะ เอาละครับ ไป standby กันรอบที่2ครับ รอบที่2เริ่มยัง รอสัญญาณนะ ฮะ เริ่มไปแล้วครับเปิดตัวไปแล้วครับอ้าวแบ่งเป็น3กลุ่มครับมีก่อกัน3คัน3คันแล้วก็1คันนะ เอาแต่ว่าเหมือนทางขวามือก็จะไปเข้าไปก่อกัน4คันมานะครับ เอาว่าฝั่งไหนจะหลุดก่อนนะยิ่งก่อยิ่งหลุดนะผมบอกไปเลยฮะ จะหลุดไหมจะหลุดไหมเอาแล้วก็ขวามือจะหลุดไหมจะหลุดแล้วจะหลุดเอาแต่เป็นซ้ายมือหลุดไปก่อนครับโอ้มีใครบ้างครับ โอ้หลุดไปแล้วครับไปดูภาพช้าดีกว่าครับเอ้า scoreboard ขึ้นมาครับเป็น Dodge D100 วูที่1ครั้งที่แล้วครับเป็น Ford Mustang แล้วก็ Ford อะไรวะ Ranchero ครับหลุดไป3คันอ้าวดูภาพช้าครับเป็น เนี่ย Dodge D100 หลุดไปครับเป็นแล้วก็ Ford Mustang แล้วก็ เป็น Ford Ranchero ครับหลุดไปครับ765ครับอันดับตาม scoreboard ครับตอนนี้ก็ต่อกัน4คันครับยังไม่หลุดฮะผ่านไป1นาทียังไม่หลุด ต่อกันแน่นแค่4คันแต่ ผมว่าหลุดนะยังไงหลุดฮะ4คันนี้ต้องหลุดแน่นอนครับดูมันก่อกันไม่ดีฮะ โอ้แต่โหแต่ว่าผ่านไป2นาทีแล้วครับ ดูครับ step ที่9แล้วนะ5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงความชันที่4เอาละครับ step ที่10ครับเป็น3กิโลเมตรต่อชั่วโมงและความชันที่3แต่หลุดไปเรียบร้อยครับโอ้โห หลุดไปเรียบร้อยครับดูอันดับ3ร่วงมาเป็น อะไรครับ Dodge เอาไปดูภาพช้าก่อนครับเป็น Camaro ครับที่หลุดมาข้างหน้าแล้วก็พา Dodge Charger แล้วก็เทสลาหลุดไปครับหลุดไป3คันพร้อมๆกันฮะเป็น ครับจัดอันดับครับ อันดับ 3 ร่วมครับเป็น Dodge Charger 500 ครับ Tesla Model X ครับ 16 คะแนนครับ อันดับ 2 ครับเป็น Camaro SS ครับ 20 คะแนน และส่วนอันดับ 1 ครับเป็น Lotus Esprit S1 25 คะแนนครับโอ้โหคะแนนรวมครับ อันดับ 1 เป็น Dodge Charger 500 ครับ 41 คะแนน อันดับ 2 ร่วมครับเป็น Lotus Esprit S1 ครับ 36 คะแนน แล้วก็เป็น Ford Ranchero 36 คะแนน อันดับ 4 ครับที่ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่เป็น Dodge D100 34 คะแนนครับ ส่วนอันดับ 5 6 7 นะเป็น Camaro และ Tesla แล้วก็ Ford Mustang ครับเอาละครับ รอบ 3 เริ่มครับ เริ่มดิ ไม่เริ่มดิ เริ่มแล้วครับ ปล่อยตัวแล้วครับ รอบที่ 3 ครับนี่เป็นรอบสุดท้ายครับ 4 อันดับแรกเท่านั้นเนี่ยคะแนนรวมที่จะเข้ารอบนะครับ เข้ารอบต่อไปฮะ ตรง ทีมท้ายๆต้องขึ้นที่1ฮะต้องมาอย่างพวก Ford Mustang นี่ครับหลุดโหลตลอดเลยฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ก่อกลุ่มกัน6คันครับ6คันอ้าวถอยหลังแล้วก็6คันถอยไปแล้ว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  ไอ้หลุดเอาหลุด เอาไม่หลุดนะเอาDodge D100ไม่หลุดครับ ไปดูภาพช้ากันนะ โอ้ก่อกัน6คันนะ ค่อยๆไหลกันไปอะ6คันรวดนะดู ไหลพร้อมกันเลยครับ ทำไมDodge D100ไม่หลุดครับที่มุมสุดนะไปดู ครับ เพราะชนขอบครับไม่หลุดครับไปชนขอบของลู่วิ่งนะทำให้ไม่หลุดเราดูครับจังหวะสายไปสายมาก็ ยังทะเยอตัวเองอยู่ได้ครับไม่หลุดครับไม่หลุดตามเพื่อนไปครับ เอาละยังเกาะกลุ่มครับ เวลายังไม่หมดนะอย่าเพิ่งนับศพทหารนะฮะ เอาละเหลือกัน2คันโอ้โห speed เร็วด้วยครับ ผ่านไปนาทีก็ทั้ง2คันก็ยังอยู่แน่นครับมี Ford Ranchero แล้วก็Dodge D100 ฮะที่ยังไม่หลุดยังอยู่กัน2คัน เวลาเร็วอย่างนี้ครับถ้าไม่หลุดนี้คือทั้งคู่น่าจะเข้ารอบร่วมไปเลยครับเพราะ รอบแรกก็ขึ้นได้ที่1ไปครับเอาแล้วครับ จะได้ที่1ร่วมไหมครับโอ้โห scoreboard ออกมาแล้วครับคะแนนเต็มครับ25คะแนนเต็มไปครับโอ้เป็น Ford Ranchero แล้วก็Dodge D100 ครับได้25คะแนนเต็มของรอบนี้ครับคะแนนรวมอันดับ1ครับเข้ารอบไปคือ Ford Ranchero 61คะแนนอันดับ2เป็น Dodge D100 59คะแนนอันดับ3เป็น Dodge Charger 557คะแนนแล้วก็อันดับ4ครับที่เข้ารอบเป็น Lotus Esprit S1 52คะแนนครับโอ้โห ส่วน5 6 7ครับเป็น Camaro และ Tesla S Model X ครับแล้วก็ Ford Mustang ครับที่ตกรอบไปครับยินดีด้วยกับ4คันแล้ววันนี้ขอขอบคุณครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ